โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเลหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิรังปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมาณสา อิเมสกาเรทุกขตาปันนาการภูเตป ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีกรตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมะเส นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันธมยังพุทธาภิสุติงกโรมะเส
โย โสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรหมกัง ทัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสจิกตวาปเวเท สิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมาเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเส สิ ตามหังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ตามหังภะคะวันตังศิรสานามา มิ
อนมยังธัมมาภิสุติงกโรมะเส
โย โสสวาคาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ อามหังธัมมังอภิปูชยามิ อามหังธัมมังติรสานามา มิ
อนมยังสังฆาภิสุติงกโรมะเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังติรสานามา มิ
อนมยังรัตนตยปนามคาทายโยเจวะ สังเวคาปริกิตนาปาทัญจะพนามะเส
พุทโธ สุสุโธกรุณามหานโว โยจันตสุทาภรยานโลจโน โลกัสสะปาภูปกิเลสกาตโก วันทามิ พุทธังอหมาทะเรนะตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสะกุโน โยมะคะปากามะตะเพหะปิณโก โลกุตโรโยจัตถาสติปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนะตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะหีโนอริโยสุเมฆโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนะตัง อิเจวะเมกันตปิปูชนายกัง วาตุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสะภุปัทวา มาโหตุเวกัสสะปะภาวะสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเตสิโตนิยานิโกอุปัสสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามีสุขตาปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามา ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อาปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังนรปฏิตัมปิทุกขัง สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยาทิทัง รูปูปาทานขันโธ เวทนูปาทานขันโธ สัญญูปาทานขันโธ สังขารุปาทานขันโธ วิญญาณูปาทานขันโธ เยสัมปริญญายา คารมาโนโสภะคะวา เอวังพะหุลังสาวะเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะว โตสาวเกสุอนุสาสนี ภาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอทินามหชาติยาชรามรเนนะ โลเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุโคตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขกันทัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยคาติ อิราปรินิพุตังติตังภะคะวันตังสรณังคตา ธัมมัญจะสังฆัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาพลัง มานาสิกโรมะอนุปติปัชฌามา สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลัสสะทุกขกันทัสสะ อันตกิริยายะ สังวัตตุ
อันมยังปฏิทานคาทายโยพนามเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี รูเปคะเรโพธิคะเรกะหิงกะหิง อาคัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตขวิหารมันดะเล เทราจมัชฌานวกาจภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา อามาจเตสานิคมาจอิสรา สัพพานภูตาสุขิตาภวันตุเต สา ผู้ชายเยปิจะอันดสัมภวา ตังเตทชาตาอัตโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง อาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราสปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะทายะจาหิตายะจา อัมเพระกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุณยามา ธัมเมอริยปเวทิเต